ขอเรียนเชิญ พบกับ นักร้องกิตติมศักดิ์ ท่านเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตไทรน้อย ท่านเพิ่งจะได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ นะครับจาก พระมหากษัตริย์ของเรานะครับคือเครื่องราชอิสริยาภรณ์นั่นเอง วันนี้ท่านมาที่นี่เพื่อที่จะมาประเดิม เครื่องเสียงที่นี่ นะครับว่าสามารถที่จะจัดคอนเสิร์ต100 ปี ให้กับท่านชาลี ทิพย์วิจิตรได้หรือไม่นะครับ ขอท่านพบกับ ท่านสส.ภณณัฏฐ์ ศรีอินทร์สุทธิ์ครับ ปิดไฟหน่อยสิปิดไฟหน่อย ปิดไฟหน่อยแสงสีไปไหนอ่ะ แต่กี้มีแสงสีแต่ยังไม่เปิด ตบมือดังๆด้วยครับ
ขอ
โอ้เสียงดีอ่ะ
ที่ได้รับไม่อุ่น อารุณจากแฟนเพลง
โอ้
ผมแรงใจ หายวันเพลง มือแฟนเพลงให้กำลังใจ
เอ๊ะเรามี backing track กันนี้ด้วยเหรอ
หนุ่มเปิดออกไว้ค่ะต้องมาขอเพลงนี้
ใครนะ
เพลงนี้แล้วหนุ่มก็ไป
ผมขอฝากน้ำ ยอดพระเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้ เรื่อยมา
มีไหมคนต่างชาติมาเป็นอย่าง
หนูดูอยู่ค่ะ
ขอ อยู่ แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่า เก่งหรือดังกว่าใครใคร รักคุณ
เสียงดีมากอ่ะ
เข้าใจเลือกเพลง
เสียงดีมาก
เท่านั้น ใหญ่
เสียงดี
ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผม ดังมา ขอ เท วา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอต้องเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟัง เพราะท่านยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผม ดังมา ขอองค์เท วาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอต้องเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
โอ้โห ประเดิมเวทีอย่างนี้เลยนะครับพี่
เครื่องเสียงดีครับ
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่าน
อย่างนี้เนี่ยอย่างนี้ถึงวันจริงเนี่ยพี่พร
ไม่ โอ้ย
โอ้โหเมื่อกี้พี่ไม่เห็นใช่ไหมไม่น่าเห็นเลยเมื่อกี้เนี่ย อย่างนี้เดี๋ยวตอนประเดิมในวันที่14 มีนาสงสัยท่านสสต้องเป็นหนึ่งในนักร้องแล้วนะครับเสียงขนาดนี้
เป็นเกียรติอย่างสูงครับ
ผมว่าเนี่ยนะถ่ายทอดออกไปเนี่ยผมบอกเลยโอ้โหนี่ขนาดแค่นี้เองนะยังอย่างนี้เลยนะฮะถึงวันนั้นเนี่ยเต็มเวที6 ชั่วโมง